พอได้ทำบุญนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มา
มาเพิ่มยอดอีกนะครับ 1,000 บาทเราบอกล่วงหน้าไว้แล้วล่ะ
ทอดผ้าป่า สามัคคี ที่โรงเรียนบ้านคอนฉิมตำบลคอนฉิมอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
ครับ คุณยาย นี่แหละเรามาให้ทองทานเราก็ได้
แล้ววันนี้ผม
กุศลขึ้นทันทีนะครับ
ได้มาทอดผ้าป่าแล้วผมเจออีก ท่านหนึ่งที่เป็นบุคคลสำคัญในโรงเรียนนี้ นะครับ ก็คือท่านผอ.ชื่ออะไรนะครับ
ก็คมสัน เอาไปรายงานตัว
ครับเอาพูดพอพูดเลยครับ
สวัสดีครับ ผม
ครับพูดเลยครับ
ครับ ผมผอ.คมสันดีหลี นะครับ มาเป็นผู้อำนวยการใหม่ แต่ว่าก็
ทำบุญได้บุญซื้อเลขก็ถูกเลขนะครับมา
คือคนเก่านั่นแหละ ทำไมถึงพูดเป็นอย่างนี้
แน่นอนเหรอ
คือ ผมเคยสอนที่นี่มาตั้งแต่ปี
ครับ
50 ถึงออกไปเป็นผอ.ปี 62 แล้วเพิ่งย้ายกลับมาปี
ครับ
66 ในภาคเรียนที่แล้ว
ครับ
ก็ยังไม่ถึง2 เดือน
ครับ
เต็มหรอก
ครับ
ที่เปิดภาคเรียนมา แต่ว่าวันนี้พี่น้อง
ครับ
ชาวบ้านคอนฉิมในเขตพื้นที่บริการ
ครับ
นะครับ
หมู่ 1 หมู่ 9
3ตัวนะครับ
หมู่ 2 หมู่
544นะครับ
3 และหมู่ 4รวมเป็น
ครับ
5 หมู่บ้าน
ครับ
ได้ร่วมกันทำผ้าป่าสามัคคี
ครับ
85 ปีคืนสู่เหย้า ชาวน้ำเงิน
ครับ
แดงของเรา
ครับ
และวันนี้ก็พี่น้องก็มากันอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ
ครับสำหรับผู้ที่อยากเสี่ยงดวงกับ
ผมก็ต้อง
สอยดาวตักไข่นะครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ด้านทิศใต้นะครับรางวัลใหญ่ยังเหลือเยอะนะครับ
ขอขอบคุณครับผม
ครับครับ ท่านผู้อำนวยครับ
พัดลมก็เหลือหลายตัว
การทำผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้จุดประสงค์มุ่ง
นะครับ
อ๋อครับผมอ๋อ
หมายของเราที่จะ
ที่นอนหมอนมุ้งก็มีนะครับ
เอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไรครับ
ครับผม
ทางสอยดาวนะครับ20 บาทได้พัดลม1เครื่องนี่ก็
ครับเมื่อกี้ลืมแจ้งวัตถุประสงค์นะครับ
สุดยอดแล้วนะครับ
วัตถุประสงค์ก็คือ เราจะ
เดินทางไปที่สอยดาวเลยนะครับ
ซื้อรถรับส่งนักเรียน
ครับ
ซึ่งนักเรียนของเรานี่ในเขตพื้นที่
ครับกับข้าวมีเยอะนะครับเป็นแบบบุฟเฟ่ต์คือบริการตัวเองนะครับ
5 บริการเนี่ยซึ่ง โรงเรียน บ้านนนใหญ่และก็โรงเรียนบ้านดงบังนี่ก็มา
ครับ
มีถ้วยชามให้แล้วก็มีกับข้าวมีอาหารให้นะครับ
เรียน รวมกับเราอะไรหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กของเรามาก
ครับ
ไม่มีคนเสิร์ฟ
ขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ก็คือเรียกว่าบุฟเฟ่ต์นะครับ
แต่เก่าเราก็เคยมีรถ แค่เป็นรถปิกอัพ
ครับ
ไม่เพียงพอ
ครับ
เด็กนักเรียนเราเพิ่มขึ้น
ครับ
ปีนี้เป็น
วันนี้เพิ่น
173 ปี
ครับ
ไปอ่านแล้วเพิ่นนี่มาต่อยอดอีกเด้อเพิ่นบ่
หน้า น่าจะ 180
ครับ
ที่ผมเช็คดูนะครับ
หน่อยเด้ บ้านเฮา
ครับ
ก็เลยจำเป็นต้อง ทำเป็น ผ้าป่าแล้วก็เพื่อ
นะครับ 544ออกไปแล้วนะครับ
ซื้อ รถรับส่งนักเรียน6ล้อ
3 ตัว นะครับ2 ตัว
ครับ
นะครับแล้วก็จะทำให้ปลอดภัย
นะครับ 2ตัว 98 นะครับ
นะครับทำเป็น รถนักเรียนรับส่งอย่างดีแล้วก็มีความปลอดภัยต่อลูกหลานของเราแล้วก็ลูกหลานของเราก็จะไม่ต้องไปเรียนไกลยากเพราะว่าโรงเรียนบ้านคอนฉิมก็ถือว่าเป็นศูนย์กลาง
ครับ ครับ
จุดชัยภูมิที่ดี
ครับ
เป็นที่จุดกึ่งกลางของทั้ง 5 หมู่บ้านเลย
อย่าลืมด้วยครับไปอาบน้ำอาบท่าแล้วมาแล้ง
ครับ ครับ
นะครับ
ออกมาลำวงน้ำกันครับฉลองปีใหม่
ก็ต้องขอขอบพระคุณ
ฉลองผ้าป่าเขานั่น
นะครับ คณะผ้าป่านะครับที่ร่วมมาทอด
ครับ
ในวันนี้ นะครับเดี๋ยวก็ จะแจ้งยอดไปอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ
รวมแล้วต่างๆแล้วได้เท่าไหร่นะครับ
ครับ บ่ต้องเลี้ยวหาห้านละวงดอกครับก็ใส่ร้านหน้าเสาธงเนี่ยนะครับ
แต่ณตอนนี้ก็ต้อง ขอบคุณเป็นอย่างสูง
ครับ
แปลงเป็นเวทีลำวง
ครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกท่าน
นะครับ
ครับครับ
ครับผม
มันจังบ่
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ไง
คือ
ครับ เนี่ยยายลีแล้วเหมารอบอีกละนี่คนบุญนั่นนี่แหละ
ในวาระ ดิถีปีเก่าที่จะขึ้นปีใหม่นี้ท่านผอ.จะมีอะไรฝากกับพี่น้องประชาชนแถวหมู่บ้านเราไหมครับตำบลคอนฉิม
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
อ๋อครับผมครับ ครับผมก็
ไก่ทาง
ไม่มี
บ่ว่าลูกหลานที่อยู่ทาง
สิ่งไหนที่
กรุงเทพหรือทางชลบุรีทาง
จะ
ทุกภาคส่วนครับก็
ตอบแทนท่าน
ในนามตัวแทนของคอนฉิมหมู่ที่หนึ่งผมก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องลูกหลานเป็นอย่างสูงสุดครับเพราะว่าพวกผมก็เพิ่งเข้ามาดำรง
ได้ด้วย เป็น ชิ้นเป็นอันแต่ว่านี่แหละใจครับ
ครับ
ตำแหน่งแล้วก็
ผม
ทางผู้ใหญ่หมู่เก่าก็เพิ่งได้มาดำรงตำแหน่งก็
ขอขอบพระคุณ นะครับ
ถือว่าพวกผมเฮ็ดงานให้พี่น้อง
ใจของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคอนฉิม
สุดยอดอยู่
นะครับแล้วก็
อันนี้บ่แม่นย่องเจ้าของครับเพราะว่าคล้ายๆเขาเฝ้าอยู่
เรื่องในใกล้ปีใหม่แล้วนะครับก็ขออวยพร
เฮาเฮ็ดมาแบบนี้เพื่อสมทบ วัตถุประสงค์ของทางโรงเรียนก็คือซื้อรถรับส่งเด็กน้อยนักเรียน
อำนวยพรให้ คณะ
ในชุมชนเฮา เพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง
พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านคอนฉิมทั้ง 5 หมู่บ้านนะครับ
แล้วเน้นความปลอดภัยของลูกหลาน ครับอันนี้ก็เพราะว่าคณะผู้บริหารทางโรงเรียนมันก็
ให้ เจริญเจริญนะครับร่ำร่ำร่ำรวยรวย
เข้าสู่กับชุมชนครับ ถ้าอยากได้เงินเดี๋ยวอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าทำเสือผมแนะนำท่านผอ.
นะครับแล้วก็ เอื้ออำ นวย
การสำเร็จครับถือว่าสำเร็จไปด้วยดีอันนี้ก็มีอาจารย์คง
ความสะดวก ให้โรงเรียนต่อไปเพราะว่า
ท่านนายกองค์การมหาส่วนตำบลคอนฉิมก็
ผมมานี่จะมาพัฒนาโรงเรียนเพื่อให้โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียน
หนุนครับอันนี้พวกผมได้แรงผลักดัน ครับอันนี้ก็ยอมรับครับเพราะว่าถือว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ก็อาจ
ดี ประจำ ตำบลของเราครับผม
สิบ่ได้หลายถือว่าบ่ได้หลาย
ก็ขอสวัสดีปีใหม่ครับและร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ
ถ้าได้ล้านขึ้นยังก็สิว่าได้หลายสำหรับผมเพราะว่ามันเป็นงานน้อยๆครับอันนี้ศิษย์เก่าศิษย์หยังเพิ่นก็บ่แม่นธรรมดาครับก็ร่วมด้วยช่วยกันหลาย
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับนี่ก็คือท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านคอนฉิมของเรานะครับที่
หลายหาชุมชนเฮาแต่ว่าของ
ท่านก็พัฒนาดี
นั่นเดี๋ยวก็รอรายละเอียดครับผมก็สิแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบ
ที่ผมเคยเห็นมานะครับ ขอบคุณครับท่านผอ.ครับขอบคุณคร
ก็ขอขอบคุณขอบคุณในนามตัวแทนของคนัฉิมหมู่ที่หนึ่งขอกราบสวัสดีครับ
บ ครับในท่านผอ.
ครับขอบคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับสามารถส่วนแดนนะครั่บผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะครับ
ที ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้นี้คือเป็นผอ.ที่ท่านก็ร่างกายไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ท่านก็มีความสามารถที่จะ มา
นะครับ
บริหารโรงเรียนของเรา ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
สำหรับ
ขอบคุณครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ
ผู้ที่มาบ่ทันได้กินข้าวนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอยู่ใส่นอกบันเทิง
อาหารเหลือเยอะนะครับ ไปตักเอาเองเป็นแบบบุฟเฟ่นะครับ
Official ครับ สวัสดีครับ
โอ้ไปไปไป